ครับ อันนี้ที่เราดูอยู่ก็จะเป็น Mazda 2 ตัว C สเปคเนี้ยเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ปี 2021 เลยนะครับ เป็นสเปคใหม่ ออปชั่นมาครบ เรามาเริ่มจากด้านนอกกันก่อน ก็ด้านหน้าเห็นไหมครับว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED สีขาวให้แล้วนะครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำออโต้ให้ได้ด้วยพอดีตัวนี้รถสต็อกนะครับ จะมีหูลากจากเทรลเลอร์มาให้นิดนึง เดี๋ยวก่อนส่งมอบก็จะมีที่ปิดให้เรียบร้อยส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นลายรังผึ้งดีไซน์ใหม่เหมือนพี่ใหญ่มาด้า3แล้ว นะฮะกระจังหน้าคิ้วโครเมียมให้เรียบร้อย ส่วนด้านล่างกันชนนะครับ จะเป็นคิ้วสีดำแบบสปอร์ตนะครับ ถ้าเป็นตัว S Leather มันจะเป็นสีโครเมียม แต่เนี้ยก็ได้ความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น อันนี้คันที่เราเห็นอยู่จะเป็นสีแดงโซเลสนะครับ สีเนี้ยจะเพิ่มเงิน 12,000 บาทในมาด้า2โอเค มาดูในส่วนของล้อแม็ก ล้อแม็กตัวนี้ได้เป็น 15 นิ้วลายเดียวกับ S Leather เลยเหมือนกันนะครับ แต่สีจะสว่างกว่านิดนึง นะฮะ ส่วนกระจกมองข้างเนี่ยเขามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วครับ ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าด้วยมีไฟเลี้ยวให้ด้วยเหมือนตัว S Leather เลย แต่ราคาแค่ 596,000 บาทเท่านั้นเอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับ แบบใหม่ของ Mazda มีเคสให้ซื้อตามออนไลน์เยอะเลยตอนนี้ ก็จะเปิดปิดตัวรถจากรีโมทก็ได้ หรือถ้ากดปุ่มค้างเนี่ย ก็จะเป็นเปิดฝาท้ายขึ้นมาให้เลยนะครับ ในส่วนของเวลาเข้าตัวรถครับ เหมือนรุ่นท็อปเลยจะเป็น Smart Entry ให้ มีปุ่มเปิดตัวนี้นะครับ ลูกค้าเดินเข้าใกล้ตัวรถให้กุญแจจับคู่กับตัวรถ กดปลดล็อกปิดล็อกได้เลย หรือเราจะลงจากรถแล้วเดินห่างออกไป 80 เซน รุ่นนี้ก็ยังมี Walk Away Lock มาให้อยู่เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิวภายนอกด้านข้างครับ มีสำหรับ 4 ประตู มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับอันนี้เดิมโรงงานหมดเลยนะครับเพิ่งเบิกจากสต็อกมา ไม่ได้ติดตั้งฟิล์มไม่ได้แต่งอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นอยากให้ลูกค้าดูรถเดิมๆโรงงานก่อนว่ามาเป็นยังไง นี่พลาสติกยังหุ้มอยู่เลยครับด้านใน พลาสติกหุ้มเบาะตัวเนี้ยภายในจะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลนะครับ เดิมมาจากโรงงานแบบนี้เลยทั้งหน้าและหลัง ด้านแผงข้างก็จะเป็นหุ้มผ้ามาให้มือจับประตูโครเมียมให้แล้ว นะฮะหรือลูกค้าจะหุ้มหนังเพิ่มเติมเลือกสีได้เลยนะครับ รุ่นนี้ Mazda 2C นะครับราคาแค่ 596,000 บาทมีปุ่มสตาร์ทให้แล้ว กระจกเป็นไฟฟ้าให้แล้วทั้ง 4 บานเป็นออโต้ขึ้นลงบานคนขับ ตัวล็อกประตูมี speed auto door lock ให้หรือเวลาลูกค้าลงรถแล้วเดินห่างออกตัวรถประตูล็อกให้เองเป็น walk away lock ให้มีเหมือนกัน ตัวตรงนี้คุมกระจกครับจะเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้แล้วออปชั่นมาครบ อันนี้ก็จะเป็นภายในหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆอันนี้ก็จะเป็นจอกลาง MZD ของ Mazda นะครับต่อบลูทูธได้ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเวลาเราเสียบ ลิงก์กับมือถือ Google Map ขึ้นจอได้เลยนะครับฟังเพลงผ่าน JOOX Spotify YouTube Music ได้เลยอันนี้คอนโซลหน้าของรุ่นนี้ให้มาเป็นลายดำเงา Kevlar แบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ ส่วนแอร์ปรับอัตโนมัติให้แล้วมีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์อยู่ด้านหน้าตัวนี้ แล้วก็จะมีช่อง USB ให้อีก 2 จุดนะครับ ชาร์จไฟได้ต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ เกียร์ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เลยครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีด มีโหมด manual ให้ พร้อมปุ่มสปอร์ตตัวนี้ ตรงนี้เขาเรียก Center Commander ครับ ไว้ control จอตัว หน้าของ Mazda ตัวนี้จะลิงก์กัน คือจอตัวนี้เวลาลูกค้าจอดอยู่เนี่ยใช้นิ้วสัมผัสได้ครับ แต่ถ้าวิ่งเร็วเกิน 9 กิโลเมตรเป็นต้นไปแล้วอ่ะ เขาจะจิ้มหน้าจอไม่ได้ เราก็ต้องใช้ Center Commander ตัวนี้เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกแทน นะฮะบางทีข้อมูลในจอตัวพวกนี้ครับ มันจะค่อนข้างลึกลับนิดนึง มันจะหลายฟังก์ชัน เขาก็เลย ให้ปุ่ม shortcut ล้อมรอบตัวนี้มา สมมติเราคิดอะไรไม่ออกกดตัวโน้ตครับ มันจะขึ้นมาเป็น FM หรือ ระบบเสียงที่เราใช้อยู่นะฮะ อย่างพอมาเรากดปุ่ม Navigator มันก็จะ ข้ามไปเป็นระบบนำทางเลย นี่นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันลึกๆอีกหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวตัวหน้าจอ MZD ชัดๆอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นรีวิวโดยคร่าวๆว่าตัวรุ่น C เนี่ยเราได้ออปชันอะไรบ้าง อันนี้ พวงมาลัยครับ พวงมาลัยก็จะเป็นปุ่มปรับเครื่องเสียงรับสายวางสายให้แล้วนะครับ การปัดน้ำฝนด้านหน้าเป็นปัดน้ำฝนออโต้ให้แล้วนะครับ ต้องซูมเข้าไปตัวนี้ เวลาฝนตกแล้ว เขาปัดอัตโนมัติให้เองเลย นี่ แบบนี้นะครับ ส่วนก้านด้านขวาครับเป็นระบบไฟรุ่นนี้ เข้าอุโมงค์เข้าห้างที่มืด มืดแล้วเขาเปิดไฟให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งคอยเปิดปิดไฟเพื่อความปลอดภัยด้วย นะในส่วนของเรือนไมล์ ตัวนี้มีดิจิตอลให้ซ้ายขวาแล้วนะครับ พวกวัดรอบข้อมูลการขับขี่ด้านขวาน้ำมันวิ่งได้อีกเท่าไหร่อุณหภูมิภายนอก ส่วนของตัวกลางจะเป็นแอนะล็อกแบบเข็มก็ให้ความสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่ง สวิตช์ด้านขวานะครับตรงหัวเข่าคนขับก็จะมีปุ่มปิดระบบ ISOF กับ Traction Control ให้ในบางโอกาสนะฮะส่วนฝาท้ายเนี่ยรุ่น 4 ประตูสามารถเปิดจากตัวคนขับด้วยก็ได้ พวงมาลัยมาสด้า2รุ่นนี้นะครับ ลูกค้าแขนยาวแขนสั้น ขายาวขาสั้น สามารถปรับสูงต่ำ เข้าออก ได้ทุกท่าเลยนะครับ ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยของ Mazda ไม่แยกอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มถึงตัวท็อปเลย ถ้าเป็น Mazda 2 เบนซินแบบนี้เราก็จะได้ดิสเบรกด้านหน้าครับ แล้วก็จะเป็นดัมเบรกในด้านหลัง ส่วนเรื่อง ABS Mazda ให้ทั้ง 4 ล้อ เห็นรถเล็กๆแบบนี้เขาให้ระบบ Hill Run Assist มาให้ด้วย ป้องกันรถไหลลงเวลาขึ้นทางลาดชันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ Mazda พิเศษกว่าคนอื่นเขา เวลารถคันนี้เราเบรกฉุกเฉินนะครับ เผื่อคันข้างหน้าเบรกฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินจะกระพริบให้มา อัตโนมัตินะฮะ ป้องกันการชนท้ายเราอีกทีหนึ่ง ในส่วนของเรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ตัวจอกลางเมื่อกี้ครับ เราก็จะมีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์หลังให้ 4 จุด ราคานี้มีมาให้แล้วไม่ต้องติดเพิ่มอะไรนะครับ แค่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังแบบนี้ มีทั้งภาพ มีทั้งเสียงจากเซ็นเซอร์ มีทั้งขีดบอกระยะจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ให้ด้วย นะครับ ส่วนคุณผู้หญิงเรื่องกระจกแต่งหน้ามีมาให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับถ้าจะเปิดไฟแยกกันเปิดได้ซ้ายขวา หรือจะเปิดทั้งคันนะครับ ตัว ไฟเก๋งตรงกลางมีมาให้แล้วนะครับ มาดูในส่วนของฝาท้ายรุ่นนี้เปิดจากรีโมทได้แล้วครับแบบนี้เลย พื้นที่เก็บของของ Mazda 2 4 ประตูค่อนข้างใหญ่เลยนะครับถ้าลูกค้าไปช้อปปิ้งแล้วอยากขนไม้กวาดขนของยาวไม้ม็อบไม้ถูพื้นขนไม่พอสามารถพับเบาะเพิ่มได้อีกเรามาดึงสลักตัวนี้ แล้วก็ มาพับเบาะปุ๊บ มันก็จะทะลุกันยาวแบบนี้เลยเราจะ นั่ง2คนด้านนู้นก็ได้แล้วก็ขนของด้านนี้รถก็ยังนั่งได้4คนเหมือนเดิมนะฮะ หรือขนของหนักๆเลยเรานั่งแค่คู่หน้านั่งแค่คู่หน้า ปุ๊บก็พับยาวแบบนี้เลย ก็จะได้พับเรียบยาวไปแบบนี้เลยครับขนของไม่ต้องห่วง ใครบอกว่ารถไซส์เล็กแบบนี้ขนของไม่ได้นะฮะ มันก็จะลึกอยู่พอสมควรเลยนะครับ นี่แบบนี้ไอ belt เนี่ยถ้าสมมติขนของแล้วมันเกะกะเราสามารถถอดได้ด้วยนะ เอาหัว belt นี้ออกมา แล้วก็ พับเบาะ belt ก็จะไม่ตามมาแล้วมันก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะฮะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเบนซิน 1,300 93 แรงม้าตัวนี้มาด้าเคลมไว้ว่ากินน้ำมันโดยเฉลี่ยนะครับ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรก็น้ำมันลิตรหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ 20-30 บาทนะครับวิ่งได้ไป 20 กว่าโลเลยอันนี้คือจากโบชัวนะครับถ้าลูกค้าใช้งานในกรุงเทพรถติดๆอาจจะ หย่อนลงมานิดหนึ่ง นะฮะแต่ก็ยังถือว่าประหยัดอยู่ดี ตัวนี้รองรับได้น้ำมันได้ถึง E20 เลยครับลูกค้า กระจกตัวนี้เป็นไฟฟ้าลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับในการจราจรของกรุงเทพเรา ซอยเล็กซอยแคบค่อนข้างเยอะบางทีเราไปเกี่ยวอย่างเงี้ย มันไม่หักนะครับมันมีระบบ safety ให้ก็คือลูกค้าพับมือคืนได้ยังไงก็ไม่พังกระจกมองข้างแบบนี้นะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วมันมีไฟเลี้ยวตรงเนี้ยแล้วมันดียังไงนะฮะ ก็คือตัวนี้เวลาเราจะออกซ้ายออกขวาคนอื่นเห็นรถเราชัดเจนขึ้นครับเพราะว่าไฟเลี้ยวด้านหน้าก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอมันมีด้านข้างก็จะปลอดภัยเราอีกเวลาเราออกซ้ายออกขวาทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าลองดูครับสมมุติว่าตอนนี้เราเป็นมอเตอร์ไซค์รถคันนี้กำลังจะออกขวา เราเห็นไหมเอ่ย เรารู้เลยว่ารถคันนี้กำลังจะออกขวาอยู่เขาเลยทำไฟเลี้ยวครับ ให้งุ้มลงเข้ามาหาคนขับนิดนึง เพื่อเวลาเราขับรถอ่ะ เราจะได้รู้อยู่ด้วยว่าเราเปิดไฟเลี้ยวอยู่หรือเปล่า นอกจากไอตัวเรือนไมล์นะฮะอันนี้ก็เป็นความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งที่ Mazda ให้มา ครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวโดยคร่าวๆ Mazda 2 ตัว C ราคา 596,000 ตัวนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้รถสวยๆ แบบเนี้ย ช่วงนี้ทางเพจมีโปรโมชั่นเริ่มดาวน์ที่0 บาท นะครับ หรือผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองก็ได้รถสวยๆ แบบนี้ไปขับแล้ว หรือจะใช้เป็นดอกเบี้ย 0% ทางเพจก็สามารถทำให้ได้นะครับ ยังไงลูกค้าสนใจโปรโมชั่นตัวไหน สนใจไงก็ทักมาทางเพจมาคุยกันได้ สวัสดีครับ